ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ลูกตาล พี่ลูกตาล ต้องอุ้มไว้ ต้องอุ้มไว้พี่น้อง มื้อนี้ว้ายหาว เอาความน่ารักมาฝากค่ะ เอาความน่ารักของพี่ลูกตาลมาฝากค่ะ ความน่ารักของพี่ลูกตาลหมาเตี้ยน้อยค่ะ มานะ บางทีจะนั่งเทียงทีหลีเลยนี่พี่น้องเบิ่งนะ นั่งตรงทีหลี ความน่ารักมาฝากพี่น้อง มีตังเขาไปกิน เห็นน้องกินอาหาร เห็นน้องกินอาหาร ให้น้องกินหน่อยลูก ให้น้องกินหน่อย เออ หวงอาหารน้อง หวงอาหารน้อง เพิ่นหวงอาหารน้อง เห็นน้องกินอาหาร มีตังไปหาอะไรนะลูก ฮะ หมาอ้วนไปวุ่นตะกร้าผ้าอยู่พุ่น อ้วน เอ้ย ไปหาอะไรนะลูก มา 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 ไปหาหนูหาในพุ่น นี่พี่ลูกตาลนี่มาถ่าย พี่ลูกตาลมาถ่ายคลิปกับแม่เหรอวันนี้ อู้ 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 ไหนให้แม่ถ่ายคลิปด้วยหน่อยเลย เออ ให้แม่ถ่ายคลิปด้วยหน่อยเลย เนี่ย คันบ่อุ้มไว้ คันบ่จับไว้จังซี่นี่บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง <laughs> พี่ลูกตาลหมาเตี้ยน้อยนี่ เออ ไม่ได้ถ่ายเด้อ ถ้าไม่อุ้มเขาไว้นี่ ถ้าไม่จับไว้นี่ไม่ได้ถ่ายค่ะ พี่ลูกตาลเนี่ย เออ หมาเตี้ยน้อยนี่ ถ้าไม่จับไว้ไม่ได้ถ่ายแน่นอนค่ะ ความน่ารักพี่น้อง ความน่ารัก ไม่จับไว้ไม่ได้ถ่ายหรอกเนี่ย ต้องจับไว้ค่ะ เออ ต้องอุ้มไว้ค่ะ ไม่อุ้มไม่ได้ถ่าย เห็นน้องกินอาหาร เออ เห็นน้องกินอาหารแล้วหวงน้องนั่นแหละนะ เออ ความน่ารักพี่น้อง พี่ลูกตาลเนี่ยบ่ได้ถ่ายนำเพิ่นง่ายๆเด้ บ่คือมีตัง พี่ลูกตาลนี่หวงโตพี่น้อง เขาหวงตัว เขาไม่ให้ถ่ายด้วยง่ายๆนะ พี่ลูกตาลเนี่ย นะลูก เออ หมาเตี้ยน้อยเนี่ย หมาแก่เนี่ย หมาเฒ่าน้อยนี่ เออ ความน่าฮักของเขาพี่น้อง เป็นตาฮักบ่ อันนี้พี่ แล้วก็มีตังตัวใหญ่น่ะ ตัวอ้วนน่ะ อันนั้นน้อง อันนี้พี่ลูกตาลมาก่อน ตอนไปซื้อเขาบอกว่าเป็น ตอนไปซื้อเขาบอกว่าเป็นปอม ที่ไหนได้น่าสิผสม พี่น้องเบิ่งทรงแล้ว น่าจะเป็นพันธุ์ผสมนั่นแหละ ดูทรงแล้วเนี่ย เออ น่าจะเป็นพันธุ์ผสมนั่นแหละนี่ โอ้ โอ้ จะไปไหนล่ะลูก โอ้ ให้น้องกินค่ะ ให้น้องกิน ให้น้องกิน ให้น้องกินค่ะ ให้น้องกิน ให้น้องกิน เออ เห็นป๊าป๊าเอาอันนั้นให้กินจะได้นะ เออ เออนะ ตั้งทีหลี ตั้งทีหลีแล้วพุ่น สิอยากไปกวนน้องเด้อพุ่น เห็นนะ เห็นนะ อ่ะ ความน่าฮักพี่น้อง ความน่าฮักของเขา นี่หมาเตี้ยน้อยเห็นไหม นี่ความน่ารักของเขา อ่ะ ว้าย นู่นมีตัง มีตังอยู่นู่นน่ะ ลูกชายเอาอาหารให้มีตังกิน อันนี้ลูกชายค่ะ อันนี้ลูกชายเอาอาหารให้มีตังกินพุ่นนะเอื้อยอันนี้มันจะได้ไปที่นี่ เอื้อยก็ห่วงน้องเด้ไปที่นี่เห็นบ่น่ะ
บ่กินหรอกเอาไปเสี่ยงไว้
ห่วงน้อง ห่วงน้อง ห่วงน้องอันนั้นห่วงน้อง อันนั้นลูกชายเอาอาหารให้ ลูกๆกินพี่น้อง เอาอาหารให้เด็กๆกิน นั่นแหละผู้ไปซื้อมา ซื้อมาแล้วก็มาถิ่มไว้ให้แม่เลี้ยงบัดทีนี้
กินนมเหรอ
<laughs> ซื้อมาแล้วก็มาถิ่มไว้ให้แม่เลี้ยงบัดนี้
บ่กินนมเหรอ กินนมเหรอ
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะเอาความน่ารักมาให้ชมค่ะ
เอาป้าเอานมให้กิน
ขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย
กิน